สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โครงการบ้านของไอลินสันทราย สอง ค่ะ ซึ่งสำหรับโครงการของไอลินนะคะ เขาก็จะมีมาทั้งหมดก่อนหน้านี้เนี่ยถึง สอง โปรเจกต์ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือโครงการไอลินแม่โจ้แล้วก็โครงการไอลินสันทราย หนึ่ง นั่นเองค่ะ พูดถึงเรื่อง location ที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ เขาก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลสันทรายหลวง อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จากตรงนี้นะคะ ใกล้เคียงกับการไฟฟ้าสันทรายเพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นเองค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของตัวโครงการก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเมื่อเรามาถึงยังหน้าโครงการนะคะ เราก็จะเจอกับร้านกาแฟค่ะ ซึ่งร้านกาแฟนี้นะคะก็จะชื่อว่า Soul Island Cafe นั่นเองค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเราก็จะมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกบ้านของไอลินสันทรายนะคะ จะสามารถรับสิทธิพิเศษส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยทีเดียวค่ะ พอมาถึงจุดทางหน้าโครงการเลยนะคะ เราก็จะเจอกับวงเวียนแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นวงเวียนมีรูปปั้นเป็นรูปปลาคู่นะคะ โดยที่จะเป็นสัญลักษณ์ของ Infinity นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ พอถัดจากวงเวียนนี้เนี่ย เราก็จะเจอกับป้อมรปภ.นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีรปภ.รักษาความปลอดภัยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวสแกนใบหน้านั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้ระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่เนี่ย แน่นขึ้นนั่นเองนะคะ พอเดินเข้ามาค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของโครงการนี้นะคะ นั่นก็คือถนนค่ะ ถนนที่นี่นะคะมีความกว้างอยู่ที่ สิบสี่ เมตรค่ะท่านผู้ชม ซึ่งหายากมากๆเลยนะคะสำหรับถนนที่มันอยู่ในหมู่บ้านโครงการจัดสรรแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของโครงการนะคะ นั่นก็คือเขาจะมี lake ภายในโครงการค่ะ ซึ่งเราก็ยังสามารถไปรับลมชมวิวตรงนั้นได้อีกเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า type ค่ะ ซึ่งทุกหลังนะคะ เขาก็จะ ออกแบบโดยคำนึงถึงศาสตร์ฮวงจุ้ยค่ะ แล้วก็มีชื่อบ้านในแต่ละ type เนี่ยก็จะเป็นชื่อมงคลนะคะ ก็จะมีทั้งมากล้ำ มากมี มากค่า มากทรัพย์ และมากมหาศาลค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาชมทั้ง สาม type กันก่อนค่ะ นั่นก็คือ ค่ะและ type แรกที่เราจะได้รับชมนะคะ นั่นก็คือ type มาคานั่นเองค่ะ ในตัวของบ้านนะคะก็จะมาในรูปแบบบ้านชั้นเดียวค่ะ ซึ่งใน type นี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนกับอีก สอง ห้องน้ำนะคะ พร้อมกับที่จอดรถถึง สอง คันกันเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้เนี่ยมุกก็อยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับทางเข้านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นประตูรั้วที่เป็นประตูรั้วเหล็กสีดำแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบสไลด์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังเป็นแบบ manual อยู่ ในอนาคตเราอาจจะติดตั้งให้เป็นระบบ auto ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ บริเวณรั้วรอบๆหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นรั้วเหล็กสีดำอีกเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะพอมาถึงทางเข้าบ้านค่ะก็จะเป็นทางลาดนะคะแล้วก็จะ พอ step ต่อมาตรงที่เป็นโรงจอดรถก็จะเป็นทรายล้างนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถจอดรถได้ถึงสองคัน จะเป็นที่จอดรถในร่มนะคะ ทางด้านบนหลังคานะคะเขาจะติดตั้งระบบกันความร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ติดตั้งไฟให้เรียบร้อยอีกเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะพอเรามาในโซนของโรงจอดรถแล้วเนี่ยก็จะมีประตูนะคะ ซึ่งประตูที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประตูสำหรับห้องเก็บของนั่นเองนะคะสำหรับบริเวณรอบๆบ้านมุกขอพามาดูก่อนทางด้านขวามือของมุกตรงนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่สวนนะคะสำหรับ ในแปลงนี้นะคะเขาก็จะปูหญ้าเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ที่เรายังสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลงต้นไม้หรือว่าอาจจะจัดเป็นมุมสวนนั่งเล่นเล็กๆแบบนี้ภายในครอบครัวก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะถัดเข้าไปในบ้านกันเลยนะคะ ตามมุกมาเลยค่ะ ตัวของบ้านนะคะก็จะยกระดับมา step หนึ่งนะคะ พอมาตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับ ระเบียงหรือว่าเฉลียงหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเฉลียงที่แบบอยู่ในร่ม แล้วก็ติดกับทางเข้าหลักที่จะเข้าไปในตัวบ้านอีกเช่นเดียวกันค่ะ พอมาตรงนี้ค่ะ พื้นที่เขาใช้ตรงเฉลียงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ เป็นกระเบื้องแบบกันลื่นนั่นเองค่ะ พอถัดมาตรงหน้าบ้านอยากให้แวะดูนิดนึงก่อน ก็คือเขาก็ยังมีบริเวณสวนหน้าบ้านนะคะ ที่เรายังสามารถลงต้นไม้หรือว่าจัดมุมสวนเล็กๆแบบนี้ก็ได้อีกเช่นเดียวกัน พอถัดไปตรงนู้นที่เราเห็นนะคะ ตรงรั้วก็คือจะเป็นจุดพักขยะนั่นเองนะคะ ก็จะมี คอยมีคนคอยมาเก็บขยะให้เราในแต่ละอาทิตย์นั่นเองค่ะ มาดูกันที่ประตูบ้านค่ะ ประตูทางเข้าหลักที่นี่นะคะ เขาก็จะใช้เป็นประตูสไลด์บานกระจกแบบนี้นะคะ โดยที่เขาก็จะใช้เฟรมสีดำแบบนี้นะคะ จะเป็นเปิดแบบสองทางสไลด์ออกแบบนี้ค่ะ พอเข้าไปในตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวตามมุกมาเลยค่ะ พอเข้ามาปุ๊บจากทางเข้าหลักเราก็จะเจอกับมุมที่เป็นมุม living area นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถใส่ชุดโซฟาขนาดใหญ่ๆได้เลยนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีหน้าต่างเอาไว้ให้นะคะ ซึ่งทางด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าต่างที่สามารถมองเห็นแล้วก็เชื่อมไปถึงโรงจอดรถที่เราได้รับชมไปเมื่อต้นคลิปนั่นเองนะคะ ตรงนี้แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับไฮไลท์ของตัวบ้านก็คือความสูงจากพื้นถึงเพดานนะคะ มีความสูงถึง สามจุดสาม เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งมันก็จะทำให้บ้าน ถึงจะเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่ามันสูงแล้วก็โปร่งมากๆเลยค่ะ พอเข้ามาค่ะตรงนี้นะคะเราก็ยังสามารถบิวเป็นจุดวางทีวีก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเป็นบิว built-in ชั้นวางของที่สามารถวางของสะสม หรือว่าของตกแต่งอื่นๆก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ พอถัดมานะคะจาก living area ตรงนี้เนี่ย ซึ่งมันก็จะเป็นโถงที่มันรวมมาถึงจุดที่เป็นจุดวางโต๊ะรับประทานอาหารอีกเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ถึง หกถึงแปด ที่นั่งกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดพอเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ พอถัดมาตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับโซนที่เป็นโซนห้องครัวนะคะ ซึ่งเขาก็จะทำห้องครัวแยกออกไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะมีประตูที่กั้นเอาไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ แล้วก็ยังสามารถ ปิดเปิดล็อกได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เวลาเราทำอาหารอะไรเนี่ยกลิ่นก็จะอยู่ภายในห้องครัวนะคะ ไม่ได้ไปรบกวนในส่วนที่มันเป็นโถง common area ตรงที่เราเห็นเมื่อสักครู่นั่นเองนะคะ มาดูถึง built-in ตรงนี้นะคะ เขาก็จะบิวเป็นซีเมนต์ตัวเคาน์เตอร์ครัวเอาไว้ให้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะใส่เป็นซิงค์ล้างจานขนาดสองหลุมใหญ่ๆมาให้เลยนะคะ พร้อมกับชั้นบนตรงนี้เนี่ยเขาก็ยัง built-in เป็นชั้นวางของนะคะ ซึ่งก็จะใช้เป็นประตูกระจกแบบประหลอดแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบสีชาๆแบบนี้นะคะ ข้างบนเขาก็ยังสามารถเก็บของได้อีกเยอะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีที่วางของอีกเช่นเดียวกัน ภายใต้ของ built-in ชั้นบนนะคะเขาก็ยังฝังไฟเอาไว้ให้นะคะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างแล้วก็อีกทั้งยังทำให้มันดู luxury เพิ่มขึ้นอีกเช่นเดียวกันค่ะพอถัดมาค่ะนอกจากเคาน์เตอร์ตัวใหญ่แล้วเราก็ยังมีเคาน์เตอร์ตัวเล็กตรงนี้นะคะ ซึ่งเราอาจจะปรับเป็นในส่วนของเตาอินฟราเรดหรือว่าเตาแก๊สแบบนี้ก็ได้นะคะเขาก็จะ บิวขึ้นมาเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ยังเป็นผนังที่เป็นในส่วนของกระเบื้องอีกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเหมาะสำหรับติดตั้งเอาไว้ในครัวอีกเช่นเดียวกันค่ะ พอถัดมาจาก built-in ส่วน เล็กตรงนี้แล้วนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนที่วางจุดจุดวางตู้เย็นนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จะเตรียมปลั๊กไฟเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีพื้นที่ขนาดที่มันพอเหมาะกับตู้เย็นอีกเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ เขาก็ยังมีประตูที่ยังสามารถเปิดออกไปทางด้านหลังบ้านได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถปรับใช้เป็นจุดซักล้างได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังมีพื้นที่อีกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวจุดที่เตรียมเอาไว้แล้วสำหรับ ติดตั้งเครื่องซักผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟแล้วก็เป็นระบบท่อน้ำนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะพื้นที่เขาใช้เนี่ยเขาก็จะปูเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ก็จะสามารถง่ายต่อการทำความสะอาดอีกเช่นเดียวกันค่ะ บริเวณหลังบ้านตรงนี้นะคะที่เราเห็นเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่ยังสามารถจัดสวนหรือว่าจะ ปรับแต่งเป็นในจุดที่เรายังสามารถใช้ประโยชน์ภายในครอบครัวได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ กำแพงที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกำแพงเกาะซีเมนต์ขึ้นมาแบบสูงๆเลยนะคะ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสามเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปกันที่ในตัวบ้านกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ห้องนอนแรกกันเลยนะคะ พอเดินมาจากห้องครัวนะคะ ถัดมาตรงนี้ ก็คือในโซนของห้องนอนแรกก็จะเป็นห้องที่อยู่ทางด้านหน้าทิศหน้าของบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยเขาก็จะมีขนาดที่กำลังดีนะคะ สามารถวางเตียงอาจจะถึงขนาด king size ได้เลยทีเดียวเลยนะคะ เขาก็จะเตรียมเอาไว้ให้แล้วสำหรับจุดที่ติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมีจุดที่แบบว่าเป็นหน้าต่างนะคะ ซึ่งไฮไลท์ของห้องนี้เนี่ยจะอยู่ที่หน้าต่างทางด้านหน้าค่ะ เขาจะเป็นหน้าต่างที่ เป็นหน้าต่างแบบอยู่ตรงมุมนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ห้องเนี่ยมันดูโปร่งแล้วก็โล่งแล้วก็มีความสวยงามเพิ่มขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะคะ หน้าต่างที่เขาใช้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างที่เป็นเฟรมสีดำแบบนี้นะคะ สามารถ ล็อกแล้วก็เปิดเพื่อรับแสงธรรมชาติ หรือว่ารับลมระบายอากาศได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ยังได้วิวที่เป็นวิวหน้าบ้านอีกเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห้องถัดไปกันเลยค่ะ พอออกมาจากห้องนอนแรกนะคะ ขวามือเราก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำนี้เนี่ยเขาก็จะแยกโซนเปียกแห้งเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่เขาใช้นะคะ ทั้งพื้นแล้วก็ผนังเนี่ยเขาจะใช้เป็นกระเบื้องนะคะ พร้อมกับแยกโซนที่เป็นโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็ติดเป็นกระจกเทมเปอร์กลาสเพื่อกั้นโซนนะคะ ค่ะ แล้วก็ยังมีจุดที่เป็นตัวช่องระบายอากาศนะคะ จากห้องน้ำออกไปข้างนอกนะคะ ถัดมาค่ะ ออกมาจากห้องน้ำนะคะ เราก็จะมาถึงห้องนอนที่สองค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีไซส์ที่มันกระทัดรัดลงมานะคะ เราอาจจะปรับปรุงเป็นห้องใช้อื่นๆก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศหรือว่าห้องนั่งเล่น ห้องเด็กเล่นอะไรแบบนี้ก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เขาก็จะมีมุมหน้าต่างแบบนี้เอาไว้ให้นะคะ ถึงสองมุมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห้องสุดท้ายไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นั่นก็คือห้อง Master Bedroom ค่ะ เดี๋ยวเราจะตามมาเลยนะคะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านอีกปีกหนึ่งนะคะ ซึ่งพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับทางเข้าแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะจัดเป็นจุดแบบว่าเหมือนเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราอาจจะจัดเป็นโซนนั่งเล่น หรือว่าโซนวางของอะไรแบบนี้ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะใส่เฟอร์นิเจอร์เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังมีหน้าต่างที่ยังสามารถมองวิวออกไปทางด้านหน้าบ้านได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ สามารถปิดเปิดออกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกบานสไลด์แบบนี้นะคะสำหรับหน้าต่างตรงนี้ แล้วก็พอถัดมาค่ะ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับโซนเตียงนอนค่ะ ซึ่งก่อนที่จะไปโซนเตียงนอนตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังบิวขึ้นมานะคะ เป็นชั้นวางของนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเป็นจุดทำงานเล็กๆ แบบนี้ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าอาจจะติดตั้งเป็นทีวีก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็ยังฝังไฟทางด้านล่างเอาไว้ให้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความสว่างอีกเช่นเดียวกันค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ห้องนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถวางเตียงขนาด king size ได้เลยนะคะ ห้อง master bedroom ทางด้านหัวเตียงนะคะ เขาก็ยังบิวเป็นไฟแล้วก็มีกระจกเป็นสีชาติดเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความ luxury ให้กับตัวห้องนอนอีกเช่นเดียวกันค่ะ แน่นอนค่ะว่าห้อง master bedroom นะคะ ก็ต้องมีห้องโซนของ walk-in closet นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ walk-in closet นะคะเขาก็จะมีจุดที่สามารถวางเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็จะมีชั้นนะคะ สามารถเก็บของใช้นะคะ แล้วก็ยังมีจุดที่เป็นจุดโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยถูกใจคุณผู้หญิงหลายๆคนเลยละค่ะ เพราะว่าเขาก็จะติดกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ข้างบนเรายังสามารถวางของใช้ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็จะติดตั้งไฟเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝังไว้ทั้งข้างบนแล้วก็ด้านล่างอีกเช่นเดียวกันค่ะ พอถัดจาก walk-in closet นะคะ เราก็จะเจอกับห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องนอนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เราก็จะแยกเป็นโซนเปียกแห้งเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น rain shower โถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้านั่นเองค่ะ ก็ได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้าน type มากค่านั่นเองค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ที่มีระเบียงขนาดกว้างๆหน้าบ้านเลยนะคะ type นี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนกับอีก สอง ห้องน้ำพร้อมกับที่จอดรถในร่มถึง สอง คันกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมใน type ต่อไปกันเลยนะคะ ตามเลยค่ะ ที่จัดสวนหน้าบ้านแบบกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็พอถัดมาจากห้องครัวนะคะ เดินมาทางซ้ายมือตรงนี้ก็จะเจอกับโซนที่เป็นวางโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ